น้องเข้าสู่คลิปที่2ให้พี่น้องเบิ่งกันแล้วกันนะครับ ผู้เบิ่งไลฟ์สดก็เบิ่งไปนะครับแผนกเบิ่งคลิปก็เบิ่งไปนะครับ เดี๋ยวสินั่นคลิปให้พี่น้องเบิ่งเป็นช่วงๆกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้ครูน้อยมาเจาะกลุ่มสีเสีย สีหนึ่งนี่มีคนหลายปานใดเพิ่นแบ่งกันมา
ประมาณ 34 35 ค่ะ
ประมาณ <coughs> 34 35 ต่อ่สีมีทั้งหมด4สี
ใช ใช่ค่ะ
แสดงว่าบุคลากรในสาวน้อยนี่เบื้องต้นก็ที่อยู่กันณตอนนี้ก็ประมาณ100กว่าเนาะ
ค่ะ
นอกนั้นเพิ่นก็กลับบ้านกลับซองไปติ
แม่น
วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับ เป็นวันแม่ในเวลาวันแม่นะครับ วันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาก็เฮาบ่ได้เมื่อบ้านหาพ่อหาแม่เนาะหาแม่ก็ฝากดูไลฟ์นะครับ ดูนี่ก็แล้วกันว่าลูกหลานที่มาอยู่สาวน้อยเฮาเนี่ย ชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงกดซ้อมคักๆแล้วมาปลดปล่อยเจ้าของมื้อนี้อ้อแตกครับมื้อนี้เบิ่งลักษณะแล้วสิเป็นอ้อแตกกันไปเบิดอยู่ดอกแต่ละสีมื้อนี้มันทำให้เรานึกถึงบรรยากาศตอนที่เราเป็นนักเรียน
ใช่
หรือเรียนมหาลัยหรือเรียนประถมเนาะบรรยากาศแบบนี้ standby แล้วพระเอาพี่น้อง standby แล้วเดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะเพิ่นสั่งแล้วว่าสิได้เดินแล้วพะนะเอาดูต้นขบวนไปเลยครับ ผู้เบิ่งไลฟ์สดตอนนี้ ต้นขบวนไปเลยนะครับต้นขบวนไปเลย อันนี้คือสีสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลินโชว์นะครับป้ายเพิ่นนะครับนี่ละนะครับเป็นถือว่าเป็นคล้ายๆว่าขันเป็นลักษณะธงกีฬากับธงกีฬาเอเชียนเกมจังสิไหมประมาณนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์นะครับเนี่ยยูทูบเบอร์มื้อนี้ตาเปียกเลยครับผู้ใดสิ memory เต็มก้อนกันมื้อนี้กับแบตเตอรี่เบิดกับเบิ่งกัน ถ้าผมจำบ่ผิดน่าจะเป็นแอดมินของเสี่ยนนท์ช่องของเสี่ยนนท์นะครับแอดมินของเสี่ยนนท์นะครับแอดมินของเสี่ยนนท์นะครับ ตรงนี้เบิ่งบรรยากาศโดยรวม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 นะครับ โดยรวม30 ท่านครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหลาอุ้งอิงนะครับฝากแชร์หน่อยนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับครูน้อยฝากแชร์นะครับให้เห็นบรรยากาศสดๆแบบ real time ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเอาแบบ real time เลยนะครับครูน้อยสิบ่ตัดช็อตเลยล่ะนะครับนอกจากว่าเครื่องฮ้อนก็ยังสิตัดนะครับเข้าไปในโดมก็สิย่างนำพี่นำน้องนำขบวนเพิ่นนี่ล่ะให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศสดๆไปนะครับในขณะเดียวกันนะครับจังค่อยติดตามเบิ่งย้อนหลังก็ได้นะครับมื้อนี้มั่นแล้วครับเบิดมือนะครับผู้น้อยทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับวันนี้นะครับท่านอาจารย์สอนะครับพี่สอนะครับ JO11 นะครับ Official นะครับเพิ่นก็ต้องมาเก็บคลิปนะครับพี่น้อง JO1 ทั้งหลายนะครับมาเลยครับทักครูน้อยไว้เด้อเพื่อครูน้อยสิได้แบ่งคลิปแบ่งหยังให้นะครับเพราะว่าครูน้อยถ่ายไว้ในอุปกรณ์หลายชิ้นมื้อนี้นะครับที่สิให้ ตัดคลิปตัดหยังส่งให้สำหรับบางท่านบางคนที่ติดตามครูน้อยนะครับซอยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ทักข้อความครูน้อยมาเลยนะครับ ทักไว้ทั้งข้อความทั้งไลน์ทั้งหยังก็แล้วแต่นะครับ ทักไว้เดี๋ยวจะแบ่งคลิปให้ นะครับเดี๋ยวจะแบ่งคลิปให้นะครับ
พร้อมนะ พร้อมไหม
ปล่อยคิวผู้ปล่อยคิว เอาครับขบวนไปแล้วครับ อาจารย์เอปล่อยขบวนไปแล้วตึ้มตึ้มตึ้มตะแลกแตกตึ้มตะแลกแตกตึ้ม
แต่นั่นก็อยู่ในใจค่ะ
อยู่ในใจ อันนี้เขามีขบวนวงโยธวาทิตทิพย์มาให้นะครับ แต่ละที่นะครับ วันนี้อยู่ในใจ
เขามีของใครของมัน
ก้าวขาเอาเอง
ช้าๆไม่ต้องรีบลูกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันเหนื่อย ไปเรื่อยๆ
ขึ้นนับ ขึ้นอ้าวมาคือเป็นแท็กซี่เนาะบัตร ขบวนเคลื่อนแล้วครับขบวนเคลื่อนแล้วครับ ขบวนเคลื่อนแล้วครับ
กระตอง
ขบวนเคลื่อนแล้วครับขบวนเคลื่อนแล้วอ้าวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สีเสียด เรามีวงโยธวาทิตในใจทิพย์ให้นะครับก้าวให้มันถูกจังหวะนะครับ ก้าวให้ถูกนะครับโยธวาทิต นี่รถมาแล้วไปแล้ว สาวสวยไปแล้ว นี่สิพาไปเบื้องลำซิ่งบัดนี้สิพาไปเบื้องลำซิ่ง อ้าว
อยู่พักผ่อนถ้าก่อนเอื้อย่านหัวเข่าเหลือเท่านั้นโอ้ย แต่ผู้เต้นดีดี
โซเฟอร์มาแล้วโซเฟอร์มาแล้ว
อ๋อไอ้ทางเต้นมาแต่ใส่เนาะ
มาไปโซเฟอร์มาแล้วคืน
ฝากแช่เลยนะพี่น้องฝากแช่เลยนะครับโซเฟอร์รถแห่พึ่งมากครับเมื่อกี้มันกระตุก
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตนะคะ ขอบคุณทุกคนด้วย
เอา
อยากมันสุดแล้ว
และพี่น้องทุกทุกท่านนะคะ
คือยากนะหมอลำเด้ญาติหมอลำหัวล้วน
มวนน้ำกันเด้อ
เดี๋ยวมาเบิ่งลำซิ่งลำซิ่ง เอ้า ของแท้ของแท้
ไปสุดแล้ว
บทได้มันจะมีโอกาสมานั่งเทียนหนึ่ง อันนี้ก็มาตอนใจไปนั่งอ่านแล้วคือตีน้องอ่ะ อย่าก็ได้พ่อจะอย่าคอยนี้ไปโคราช
อันนี้คือของสีส้มนะครับเป็นท้ายขบวนสีส้มด้วยลำซิ่ง
ว่าหันมันเลิศแล้วอันแรก
เดี๋ยวค่อยเบิ่งบรรยากาศต่อไปผู้คุมท้ายขบวนนะครับนี่ เอาเบิ่งสีต่อไปสีชมพูบัดนี้ไปแล้วสีหนึ่งไปแล้วไปแล้ว สีชมพูสีชมพูบัดนี้ มันสีชมพูบัด นี่ สีชมพูสีชมพูสุดสวยเลยครับนี่ สุดยอดเลยครับสีชมพูนะครับ นี่ สีชมพูเฮา อันนี้ก็คือสีชมพูครับสีชมพู อย่างสวยงามอย่างงามอย่างงามนะครับอย่างงาม สีชมพูอย่างสวยอย่างงามครับ เดี๋ยวตัวนี้ ถอดเกือบนี่เนาะเจ้าสิฮอดโดม สีชมพูครับ สีชมพูครับสีชมพู ไข่อ้อแตกก็แตกมือนี่ละไข่อ้อแตกก็แตกมือนี่ละอันนี้ซุปอ้อแตกว่าสันเพิ่นมา ใหญ่ครับ
ผู้น้อยนะครับเนี่ย
โคตร โคตรโคตรโคตรไงบางอุปกรณ์คู่หน่อยแล้วมันสิเก็บให้หมดไลฟ์สดให้พร้อมตัวนี้นะครับแบบเรียวๆนะครับ เนี่ยอ้อแตกเอาแล้วอ้อแตกเอาแล้ว
อ้อแตกฮะอ้อแตก
อ้อแตกเอาแล้วอ้อแตกแล้ว อ้าวต่อไปสีแดงสีแดง red red สีแดงนะครับเบาตุ้ย
สีแดงปิดท้ายครับ
ปิดท้ายบ่ครับ
อันนั้นครับยิ่งใหญ่ดีครับ
อันนี้ส ปอนเซอร์ไงครับเบาตุ้ย
บ่ใหญ่นะครับนิดหน่อย
ไงครับไงเติบไงครับไงแน่ครับนี่
บ่ใหญ่ดอก บ่ใหญ่ครับ
เบื้องรถครับมีเสือแจกอย่างดีแจกทีมงานอีกต่างหากเบาตุ้ยนะครับ สีขบวนที่สามขบวนที่สามก็คือสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินนะครับไปแล้วครับขบวนสามสีสามนะครับ
บอยนี่ลาถึกแล้ว
มีแต่นางเอกนะครับเขาเจ้าจับมายอมนาครับเนี่ย มีแต่พระเอกนางเอกนี่ ใส่สูทเขาจนจื้อบ่ได้บัดนี้แต่ละคนนะครับ อันนี้สีน้ำเงินครับสีน้ำเงิน
ดีครับ
สีน้ำเงินนะครับมาแล้วครับสีน้ำเงินนะครับ นี่ นี่มาบ่คือหมู ธิดาสี มาแล้วครับรถขบวนมาแล้วรถธิดาสีครับ มาแล้วครับ อีหลาแปมข่อยตัวนี้ คือขักแต่อีนางกู มาแล้วครับ ทีมสีน้ำเงินครับนักกีฬาสีน้ำเงินครับมาแล้วครับพี่น้องกำลังเบิ่งไลฟ์สด มีสปอนเซอร์คืออาจารย์การชัยนะครับอาจารย์การชัยคือบ่เห็นแล้วล่ะ
เอาอันพ่อถ่ายคลิปไปใส่แล้วล่ะ
ที่แต่เก่าแล้วคือ
อยู่ในรถเนี่ยค่ะ
โอ้อยู่ในรถติเอาไปแล้วนะครับสีน้ำเงินนะครับ นะครับ ของการชัยนะครับเป็นสปอนเซอร์หลักนะครับกับปอมแปมนะครับอยู่สีนี้นะครับ อาจารย์การชัยครับปอมแปมนะครับสีน้ำเงิน อ้าวขบวนที่ต่อไปนะครับกำลังเคลื่อนก็คือสีแดงนะครับสีแดง เพิ่นใส่ขี่กระเกียมในการเฮ็ดป้ายดีๆครับเป็นไอเดียที่ดี สีแดงนี่คือสีขี่กระเกียมครับเนี่ย ไอเดียดีมากนะครับคือสีแดงมาแล้วนะครับอาจารย์การใช้ด้วยเนี่ย ขี่รถเราเล่า นะครับไปแล้วอาจารย์การใช้ไปแล้ว
ถอยไปอีกไปแล้วก็ถอยไปอีก
สีแดงสีแดงสีที่
ถอยไปอีกอัน พยาถอยไปอีก
เดี๋ยวกำลังจะเคลื่อนแล้วครับสีแดง สีแดงกำลังจะเคลื่อนแล้วครับ
เดินเลยนะ เดินไปก่อนเข้าไปเด่นพูดก็ได้
กองแตกอยู่ในใจครับตอนนี้กองแตกทิพย์ วงทุยอโยธวาทิตเล่นให้อยู่บนอากาศนะครับก้าวให้ถูกขานะครับ ตอนนี้ สีแดงนะครับพญาสีมาแล้วพญาสี ด้วยเฮ้ยพญาสี ไอ้ยะ ระวังลงเด้อ
ไปแต่ดีๆเนาะ
ระวังลงเด้อระวังลงเด้อนี่หมอลำซิ่งเคลื่อนที่ครับมาแบบแปลกๆนี่ มาม่วนนำกันกับขบวนนี้ครับนี่สุดซาดเลยนี่ แม่นหยังล่ะ
ไปยังก็ได้อ้วก
ของแท้อีหลีว่าสีนี่แม่
แห่กีฬาสีจังไหนมาเป็นแห่บุญของไฟพี่น้อง
เคลื่อนที่อีหลี
สีแดงสูงเขาสีแดง โอ้ยมาเป็นแห่บุญไฟ
พ่นห่านเคลื่อนที่เพิ่นน่ะ ของแท้
เร็ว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  พี่น้องเอ้ยผู้ใดมาเมืองอีสานเสาเศร้าๆอย่าเฝ้าว่า เสียงพี่แค่หน่อยอยู่จอกกอมันกี่เสาได้จังไหนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ฝากแชร์นี่นะพี่น้องฝากแชร์นะครับถ่ายทอดสดกีฬาสี
มันมีเปียนักกีฬามันมีเปียเร็ว
ภายในของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับฝากแชร์นะพี่น้องเด้อ
เจ้าบอกแค่เจ้า
ๆมาเด้อลูก อีเหลียวมาไม่ได้เหลียว มาโรงพยาบาลมาโรงพยาบาลรับยาลูกรับยา มารับยาเร็วๆมารับยารับยาไม่ต้องอายรับยาเลยใครอยากรับยา
โอ้รับยา
มือดีว่าประเทศเพชรเดียว
เป็นบ้าหลายบ่ครับเล่นให้ยา
ไปแม่ไปแม่
มีการปัวกันไปนั่นครับปัวกันไปพร้อมนั่นนี่
มารับยาแม่จ้าแต่ว่า
โอ้ ย
ให้ยาดมยาอมยาล้มไปทั่วไปทีบ
เออ
ขอเสียงสีแดงกันเลย
โอ้เดี๋ยวกัน ไปถึงข้างหน้าขบวนเลย
สีนี่ โหดเลย
เจ้าบอกแค่เจ้า
แบบเรียวๆครับพี่น้องไปเงี้ยวๆกันเงี้ยวๆเลย ผมสิกวนช่องนี้เพราะว่าเราอักเอาหลายเทียแล้วพี่สองครับพี่สอง
ครับผม
ล่นไปครับล่นไป
ไม่ครับ
ไม่อ่ะ
ใช่
แบตเตอรี่เอามาเครื่องปั่นมาด้วยไหมวันนี้
ใช่ มีpower bank สำรองไว้2ลูกเลยครับ
โอ้โห
เตรียมพร้อมวันนี้
แสดงว่ามีบทเรียนมาแล้ว
ใช่
ดี ว้าย
เอ้ยเขาไล่แล้วเขาไล่แล้ว
เขาไล่แล้วใช่ไหมนี่
เวลาครูเอมาน่ะ enjoy นะเขาเก็บ
ว้ายคนตายจีด้วยนี่เขาเจ้าเผาผู้ใดเนี่ย โอ้ยยังไม่เฮ็ดอีหยังดอกปาดผมไหม
จะมากูใจเจ้าของ
มีการเผาคนบ่ครับหรือจังไดคือจุดกระโพกจังซี่
ตื่นเต้ว
ตื่นเร็ว ว้ายเอาลงคลิปก่อนนะพี่น้องลงคลิปก่อนเดี๋ยวเบิ่งคลิป3เดี๋ยวเบิ่งคลิป3นะครับเมื่อกี้เพิ่นจาดกันนึกว่ามันเขาเจ้าย้ายศพออกจากบ้านจูดกระโพกว่าหั่นน่ะบ่ได้แท้บ่แม่น ตื่นเต้นพะนะ ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปครับผม